ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสาม ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโหมด Ultimate Team นะผมในเกม eafc 24 นะครับผมหรือ FIFA ยี่สิบสี่ เก่านั่นแหละก็ผมพูดเพื่อขยายความให้คนที่ยังไม่รู้ว่า eafc 24 เนี่ยมันคือเกมอะไรวะพี่ มันก็คือเกม FIFA เก่านั่นแหละครับผมนะจาก FIFA ยี่สิบสาม แต่ว่าเปลี่ยนชื่อนะครับผมเปลี่ยนแบรนด์ใหม่เป็น eafc 24 นะครับผมวันนี้จะมาพูดเจาะลึกเกี่ยวกับโหมด Ultimate Team นะผมโหมดยอดนิยมเลยของเกมนี้นะผมว่ามันมีอะไรบ้างครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มต้นที่เรื่องแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือการ์ด Evolution นะครับผมเป็นการ์ดที่เราเนี่ยสามารถเลือกนะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มค่าพลังต่างๆได้นะครับผมเพิ่มได้แม้กระทั่ง Work Rate Weak Foot Skill Move เลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีเงื่อนไขมานะครับผมว่าเราอาจจะต้องเลือกตัวที่มันเป็นตัว Silver อะไรเงี้ยคือต้องเป็นตัวอ่อนๆหน่อย Skill Move ไม่เกิน สาม อะไรทำนองนี้ครับผมนะแล้วก็จะมีพวก Objective มาให้เราทำเพื่อเพิ่มขั้นนะครับผมเพิ่มความเก่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็เหมือนทำนองว่าเป็นอีก ฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมสำหรับภาคใหม่นะเราก็สามารถไปสนุกกันได้เลือกนักเตะที่เราชอบแล้วก็เอาไปใส่เอาไปทำ quest แล้วก็สามารถได้รับตัวที่มันพัฒนาขึ้นมาทำนองประมาณนี้ครับผมส่วนเรื่องรายละเอียดแบบเชิงลึกเลยว่ามันต้องการอะไรบ้างทำอะไรถึงได้อะไรยังไงตรงนี้ยังไม่มีนะครับผมแต่อันนี้คือเป็นคอนเซปต์คร่าวๆมาพูดให้ฟังก่อนครับ ส่วนเรื่องที่สองครับผมเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะหญิงเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกม eafc 24 เรียบร้อยแล้วนะผมเราสามารถจัดทีมแบบนักเตะชายผสมนักเตะหญิงได้เลยนะผมลงสนามเล่นได้ในทีมนั้นทีมเดียวกันเลยครับผมไม่ต้องแยกเป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างนี้แล้วครับผม ส่วนเรื่องที่สามครับผมเรื่อง Play Style เนี่ยเอาจริงๆผมพูดแบบค่อนข้างละเอียดไว้แล้วครับผมในคลิป gameplay นะแต่ว่านี่เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันมันเป็นทำนองคล้ายๆพลังแฝงอีกรูปแบบหนึ่งครับผมนักเตะแต่ละคนก็จะมี Play Style ต่างกันครับผมนะแล้วก็จะมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่านั่นก็คือ Play Style พัดเข้ามานะครับผมนักเตะแต่ละคนก็จะมี Play Style ที่ต่างกันอย่างเช่นวินิก็จะเป็นสายแบบเลี้ยงบอลอะไรอย่างนี้ถ้าเรามี Play Style เลี้ยงบอลก็ทำให้มันเลี้ยงบอลได้ดีขึ้นอย่างฮาแลนด์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นแบบเรื่องของอ่าเรื่องของการยิงยิง finesse shot ยิง power shot ได้ดีขึ้นอะไรทำนองนี้ครับผมนะ มาถึงเรื่องที่สี่ครับผมเรื่องของ Objective นะสำหรับเรื่องนี้เนี่ย Objective ก็จะเป็นอ่าอีกหมวดหนึ่งนะครับผมในโหมด Ultimate Team นะก็จะมีเป็นเอาง่ายคือมันเป็น quest เป็น Objective มาให้เราทำนั่นแหละครับผมพอทำเสร็จปุ๊บก็ได้ของรางวัลอะไรก็ว่ากันไปตามแล้วแต่ Objective ครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเมนูใหม่ให้มันดูง่ายขึ้นครับผมแล้วก็มีปุ่ม Claim All ครับผมนะซึ่งปกติเนี่ยถ้าในภาคเก่าอย่าง FIFA ยี่สิบสาม เนี่ยเวลาเรากดรับของรางวัลเวลาเราทำภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหม Objective เสร็จแล้วเวลาเรารับของรางวัลเนี่ยเรารับได้แค่ทีละชิ้นครับผมแต่ในที่สุดก็มีปุ่ม Claim All มาแล้วครับผมก็คือรับทั้งหมดเลย เย้ แล้วก็มาที่หัวข้อที่ห้าครับผมหัวข้อสุดท้ายตรงนี้ผมก็จะมัดรวมมาเลยแล้วกันครับผมเรื่องที่เรื่องแรกก่อนแล้วกันครับผมนั่นก็คือเรื่องของไอคอนนะครับผมไอคอนใน EAFC 24 เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยทุกภาคไอคอนเนี่ยมันจะมีสามเวอร์ชันครับผมเป็นเป็นหลักอยู่แล้วก็คือจะมีเวอร์ชัน Baby เวอร์ชัน Base กับ Base Icon จะมี Mid Icon ก็คือเวอร์ชันกลางครับแล้วก็ Prime Icon เวอร์ชันสูงสุดครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีสามเวอร์ชันนี้ครับผมแต่ใน EAFC 24 เนี่ยจะไม่มีอีกต่อไปครับผมจะเหลือเพียงแค่เวอร์ชันเดียวเท่านั้นครับผมแล้วจะเป็นเวอร์ชันที่เราเปิดหาได้ทั่วไปเวอร์ชันเดียวครับผมส่วนในเรื่องของการลิงก์เนี่ยไอคอนเนี่ยในภาค EAFC ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะทำงานลิงก์ได้ดีขึ้นครับผมสามารถเพิ่มให้กับนักเตะ ทุกลีกเลยครับไม่ว่าจะเป็นลีกอะไรก็ตามหนึ่งจุดเล็กครับผมนะในส่วนตรงนี้รายละเอียดลึกๆเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีเรื่องเคมแต่ว่าเอาเป็นว่ามันดีขึ้นครับผมเพิ่มทุกลีกหนึ่งจุดเล็กครับผมส่วนทีมชาติเนี่ยก็ยังเพิ่มสองจุดเล็กเหมือนเดิมครับผม ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโหมด Squad Battle นะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยเราเล่นโหมด Squad Battle นะซึ่งเป็นโหมดที่เล่นกับบอทอาจจะค่อนข้างเอ่ออึดๆนิดนึงอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดนิดนึงครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยให้เราเล่นหกนาทีครับภาคนี้ลดให้เหลือสี่ครับผมนะก็คงจะเห็นว่าเราแบบเอออาจจะแบบใช้เวลากับการเล่น Squad Battle เยอะไปทาง อี เอ ก็เลยจับใจดีครับผมปรับให้เหลือสี่เท่านั้นครับผมแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผมเรื่องของการ์ดเปลี่ยนตำแหน่งนักเตะครับผมหลังจากนี้ไม่ต้องมีแล้วครับผมสามารถนำนักเตะไปวางแล้วตำแหน่งมันจะเปลี่ยนตามตำแหน่งที่มีได้เลยครับผมแต่เราไม่สามารถวางไปตำแหน่งที่มันไม่สามารถเล่นได้นะเช่นวันไดเนี่ยเราไปวางบน เอส ที อย่างเงี้ยไม่ได้ครับผมไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยจาก แอล ดับเบิลยู เราไปวางตรง เอส ที ปุ๊บเกมมันจะเปลี่ยนเป็น เอส ที ให้เลยครับผม โอเคครับแถมนิดนึงแล้วครับผมเกี่ยวกับการเปิดแพ็คใน EAFC ยี่สิบสี่ นะครับผมในโหมด Ultimate นะครับผม Walk Out ในปีนี้นะครับผมในภาคนี้นะครับสามารถออกมาพร้อมกันสองตัวนะครับผมสองตัวในหนึ่ง Walk Out นะครับผมเรียกได้ว่าว้าวซ่าแล้วก็แปลกใหม่มากๆเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับโหมด Ultimate Team ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมที่เป็นหัวข้อ topic หลักๆที่น่าสนใจนะครับผมก็รวบรวมมาให้แล้วนะครับผมนะในส่วนของตัวเกมอะไรเดี๋ยวเราต้องว่ากันตอนเปิดจริงอีกทีนะครับผมยังไงครับผมถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมอย่างน้อยๆขอคนละไลค์ผมก็ดีใจมากเลยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า